มาอยู่อย่างนี้ได้ไงทุกคน เจอไหม ผมเจอผมก็ตกใจนะ เจอสังกะสีแบบเนี้ย โอเคทุกคนใครมานั่งทำอะไรตรงนี้ซะอีกครับ
ข้ามานั่ง
ตกใจหมดเลยครับ
นักธรรมชาติ นั่งสมาธิตั้งสติ
อ๋อครับ
ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาต่าง
ครับนางดวงฤดีนะมันก็มีวิชาอาคม
ๆเจ้าไม่มีของดีมันผู้หญิงชายเขาเจ้าหรือแก้วคนเหล็ก เหล็กไหล
แก้วคนเหล็กตอนนี้ก็ นางดวงฤดีเนี่ย มันก็พอมีวิธีต้านได้อยู่ ไม่สามารถจัดการมันได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายกิจนะครับทุกคน ก็ ทุกคนครับ คือวันนี้เนี่ยผมเข้ามาในป่าแห่งนี้ ซึ่งผมเนี่ยจะมาหาเห็ดนะครับทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้ เห็ดมันเริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน เห็ดดอกใหญ่ด้วยนะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นมาดูป่า แห่งนี้ก่อน ซึ่งก็ไกลพอสมควรอยู่นะ เห็ดมักจะขึ้นที่ลึกๆอยู่ด้วยนะครับทุกคน เห็ดโคนเนี่ย ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน วันนี้ ก็ทุกคนครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเราเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน ไป พร้อมแล้วเริ่มเดินทางไปหาเห็ดกันเลยดีกว่านะทุกคน ก็ เดี๋ยวหารอบๆบริเวณนี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่า ผมดูจากสภาพป่าแล้วเนี่ย ชื้นๆแล้วก็อบอ้าวแบบเนี้ยนะ มันทำให้เห็ดเนี่ยขึ้น ง่าย แต่ ต้องหาดูดีๆนะครับทุกคน เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันก็หายากพอสมควรอยู่นะครับ ไป ไปหาเห็ดกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ เดินทาง พยายามหาดู นะ เดี๋ยวหาดูรอบๆ ผมเองก็ไม่ได้ เข้าลึกนะทุกคน หาแค่ ขอบขอบข้างๆ ไม่อยากจะ เข้าไปลึกกว่านี้ กลัวจะหลงทางนะครับทุกคน นี่อุปกรณ์ นี่ก็เตรียมมานะ เอาไว้ขุดเห็ด แล้วก็ถุงอยู่ที่ กระเป๋ากางเกงนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ มาอยู่อย่างนี้ได้ไงทุกคน เจอไหม ผมเจอผมก็ตกใจนะ เจอสังกะสีแบบเนี้ย และอีกอย่าง แมลงเข้าตาเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ผม เจอเห็ดเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะ ผมเองก็เคยมาที่บริเวณนี้ละ นะ ก็ ก็มาเจอนะรอบครั้งที่แล้วแต่ช่วงนั้นผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับทุกคน ทุกคนดูหน่อไม้นี่ หน่อไม้ใหญ่มากเลยนะ ดูดิ โอเคทุกคนเดี๋ยว ก็ เดี๋ยวนะทุกคน ทำไมตรงนี้ เหมือนจะมีฝนตกลงมาหรือเปล่านะ เนี่ย ในใบ ไผ่เนี่ยเหมือนมีน้ำค้างอยู่เลยนะ ยุงก็เยอะนะทุกคน ยิ่งฝนตกบวกกับ บรรยากาศที่มัน มืดครึ้มแบบเนี้ยยุงชอบเลยนะ อุ้ย เจอแล้วทุกคน เจอเห็ดแล้วนะตอนนี้แต่ต้องบอกว่า เห็ดเมาครับทุกคน นี่ เห็ดเมาเนี่ยเจอง่ายมากๆเลยนะ ต่างกับเห็ดโคนมากๆที่ หาเนี่ย ยากนะ บางทีอะทั้งวันนะทุกคนยังไม่เจอเลย นี่ก็เดินทางมาได้ไกลพอสมควรละยังไม่ถึงจุดที่ผมเนี่ย เคยเจอ อยู่ตรงจุดนั้นเลยนะ ผมจะต้องคอยสะบัดหน้าตลอดเวลาเลยนะทุกคน มันแรงเข้าตาเนี่ยมัน เข้าเนี่ย ไม่สนใจอะไรเลยนะคิดอยากจะบินเข้ามา ก็บินมาเลย ขนาดเรากระพริบตาแล้วมันยังบินเข้ามาเข้าตาเราเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมรีบ เดินทางไปให้ถึงจุดตรงนั้นก่อนดีกว่านะแล้วก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีนะ แต่ถ้ามีอะไรแปลกๆผมก็จะคอยอัปเดตให้ดูตลอดเวลานะ โอเค ไปเดินทางกันทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ผมเองก็ เริ่มเดินทางมาถึง จุดที่ผมเนี่ยกำลังจะไปแล้วนะ เหมือนมีอะไรสะดุดตาผมไม่รู้แถวเนี้ย เห็ดเมาอีกแล้วทุกคน นี่นะเห็ดเมา นี่ก็เห็ดเมา หายากมากๆเลยทุกคน ตรงนี้มันใกล้ถึงจุดที่ผมเนี่ยเคยเจอแล้วนะแต่อยู่ข้างล่างอีกหน่อยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคน เพราะตอนนี้เนี่ย เห็ดเมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ทุกคน เดี๋ยว รีบเดินทางไปก่อนดีกว่าตอนนี้อยู่เฉยๆไม่ได้เลยนะอยู่เฉยๆปุ๊บ แมลงเข้าตาอย่างเดียวเลยนะ โอเคไป ไปก่อนดีกว่า ครับทุกคน ก็ ก็เดินมาเรื่อยๆนะ ใกล้จะถึงแล้วทุกคน อีกไม่เกินห้านาที ก็ถึง จุดที่ผมเนี่ยเจอเห็ดหมู่ หนึ่ง นะซึ่งบอกว่าเห็ดหมู่นั้นเนี่ยหมู่ใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน อะไรเข้าตาวะ สักครู่นะทุกคน เข้าตาแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้เลยต้องคอยสะบัดตลอดเลย ผมเจอเนี่ยไม่ต้องเข้าไปลึกเลยนะครับทุกคน ที่ผมเคยมาเจอเนี่ยมันอยู่ขึ้นข้างทาง โอเคครับทุกคน ตอนนี้ถึงตรงจุดนี้ละ เดี๋ยวขอนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อน ก็จะเดินอีกหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ ขอนั่งพักก่อนนะ พอเดินมาไกลละ ก็ประมาณอีกข้างหน้าหน่อยก็ถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนสักครู่นะ เสียงก็อาจจะมีหายไปบ้างนะ งงมากเลยนะทุกคน ป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะ ก็ไม่ค่อยมีเห็ดขึ้นนะ แต่ต้องไปดูที่จุดที่ผมเนี่ยเคยเจอก่อน ว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่านะ ถ้าเรามาช้าเนี่ยมันมีคนมาก่อนหน้าเราอาจจะขุดไปแล้วก็ได้นะทุกคน ถ้าเรามาช้าเกินนะมันอยู่ข้างๆทางเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงก่อนนะ ว่าต้องไปดูก่อนนะ ว่ามันขึ้นหรือยัง หรืออาจจะมีคนที่เจอก่อนหน้าเรามาขุดไปแล้วก็ได้นะครับทุกคน โอ้ย ตัวอะไรกัดวะเนี่ย เต็มไปหมดเลยไปทุกคน เดินทางไปต่อดีกว่านะ นี่ ต้นมันอยู่ไหนวะ ทุกคน มันเจอมะกอกนะ เนี่ย พยายามหาดูต้นมันอยู่นะ ก็ยังหาไม่เจอนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า อืม ยังดีๆเลยนะ เอาเสียแล้วทุกคน เสียแล้วนะ ไปถ้าตำส้มตำได้นะ คงจะอร่อยนะดูเลย เจอแค่ลูกเดียวนะ ผมว่าน่าจะมีคนสั่นจรไปฝั่งนี้นะ แล้วก็ทำหล่นไว้นะ ไปครับทุกคน เดินทางกันไป ครับทุกคนตอนนี้ก็ เดินทางอุ๊ย เอ้าไอ้ห่าเอ้ยคิดว่าเห็ดโคนนะทุกคนที่ไหนได้เห็ดเมา ลักษณะคล้ายๆเห็ดโคนมากเลยดูทุกคนดูดิเนี่ย คล้ายๆเห็ดโคนดอกเล็กนะ แต่เป็นเห็ดเมาทุกคน อือหือถ้าเป็นเห็ดโคนนะคงจะดีมากๆเลยนะ มันเตะตาผมพอดีนะมันสะดุดตาผมผมก็เลยรีบมาดูนะทุกคนเนี่ย เป็นเห็ดเมานะ เสียดายถ้าเป็นเห็ดโคนนะโอ้โห ได้กินแล้วนะเนี่ยทุกคน ไปทุกคนรีบเดินทางไปถึงให้จุดตรงถึงจุดตรงนั้นก่อนดีกว่าไป จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าถึงจุดตรงนั้นจุดที่ผมเนี่ยเคยเจอนะครับทุกคนไป ครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่ผมเนี่ยเคยเจอเห็นแล้วนะแต่ทุกคน เจอไหมเนี่ย ครั้งที่แล้วผมมาเนี่ยมันขึ้นรอบๆนี้เลยนะเนี่ย จุดตรงนี้เลยผมจำได้ นะครับ แต่ ผมมารอบนี้ผมเจอ ร่องรอยการขุดหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ตรงจุดบริเวณนี้นะ โอ้ทุกคนอาจจะมาช้าไปละ อาจจะมีการมาขุดไปแล้วนะ นี่หรือเปล่าดินกำลังแตกนี่หรือเปล่าทุกคน ดินกำลังแตกเลยนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่า จะใช่เห็ดหรือเปล่า ทุกคนเห็นไหมเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมก่อนจะมาแค่อย่างเงี้ย มีรอยดินแตกอยู่นะ เสียดายทุกคนมาช้าไป นี่ผมก็พยายามหา ดูนะเพื่อจะ มี ที่มันยังไม่โผล่จากดินขึ้นมานะ โอเคทุกคน ไหนๆก็ มาถึงจุดตรงนี้แล้วไม่เจอ เลยนะเดี๋ยว เปลี่ยนสถานที่ไปหาที่ใหม่ ผมก็คงจะไม่ไป ต่อแล้วนะไม่ไปไกล ต่อจากนี้ละเพราะว่าผมมาตรงเนี้ยมันก็ไกลพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปหาป่าที่มันใกล้ๆกว่านี้นะไปครับทุกคนเดี๋ยว ไว้พบกันนะครับทุกคนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะอัปเดตให้ดูนะครับทุกคนตอนนี้ขอรีบเดินทางกลับก่อนนะครับทุกคน ไป ทุกคน ผมเจออะไรไม่รู้นะ คล้ายๆกับ ผู้นำพงเลยทุกคน ผมเองยังไม่กล้าเข้าไปนะ ผมขอรอดูสถานการณ์ตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนว่า ใช่ผู้นำพงจริงหรือเปล่านะครับทุกคน ผมเดินทางกลับมาผมมาเจอกับชายผู้นี้ แต่ลักษณะเนี่ยคล้ายๆผู้นำพงมากเลยทุกคน คนเจอไหม คล้ายผู้นำพงมากเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้กว่านี้นะ ส่องซูมดูว่าใช่ผู้นำพงหรือเปล่านะครับทุกคนไป ค่อยๆย่องไปก่อนทุกคน
ไอ้ เจ้าไม่อ่านมองทำไม หายคิดเหรอ
รู้จักผมด้วยรู้จักผมด้วยนะเป็นผู้
ฮะ เห็นเจ้าแล้ว
ครับ อ๋อ
มีอะไร
ใช่ผู้นำพงไหมครับนั่นอะ
ข้านี่ไง ทำไมล่ะ
แล้วผู้นำพงไปไหนครับมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ป่าไม่มีเจ้าของ ข้าจะไปที่ไหนก็ได้ไม่ใช่หรือ
อืมครับผมก็ตกใจผมคิดว่า ใครมานั่งทำอะไรตรงนี้ซะอีกครับ
ข้ามานั่ง
ตกใจหมดเลยครับ
นับธรรมชาติ นั่งสมาธิตั้งสติ
อ๋อครับ
ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาต่างๆ
อืมครับผู้นำพง
ข้าชอบที่แบบนี้สงบ ไม่วุ่นวาย
ครับ
มีองครักษ์เฝ้าอยู่รอบๆ
อ๋อครับผู้นำพง โอเคเดี๋ยวขอนั่งคุยกับผู้นำพงก่อนแล้วก็
องครักษ์มาบอกข้าแล้วว่าเจอเจ้าองครักษ์ไม่ปรากฏไม่ปรากฏตัวให้เจ้าเห็น
อ๋อครับ ทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งคุยกับผู้นำพงนะแล้วก็บอกเรื่องที่ผมเจอมาด้วยนะที่ผู้นำพงให้ผมเนี่ยไป ดูมานะที่ทำกอลัมน์นะครับ โอเคทุกคน
ยังไงเรื่องที่ข้าจังข้าจะให้เจ้าไปดู
ก็ รู้เรื่องเลยครับ ผู้นำพง
ยังไงล่ะ
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องสักครู่นะครับทุกคน
พูดให้ข้าฟังชัด ให้รู้เรื่องสิชายกิจ
ครับผู้นำพง คือ ผม พูดไปเนี่ยท่านอาจผู้นำพงอาจจะยังไม่เห็นภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าผมถ่ายคลิปตรงนี้เสร็จเนี่ยผมจะให้ผู้นำพงดูในมือถือผมผมไปถ่ายมาเนี่ย ที่ผู้นำพงบอกให้ผมไปดูที่ถ้ำกอลัมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ เพราะว่านางดวงฤดีนั่นแหละผู้นำพง
อืม
มัน ไปทำอะไรไม่ดีไว้ข้างในอะครับ เพราะว่ามันเนี่ย มีวิชา ที่ให้ลูกน้องมันเนี่ย แปลงกายเป็นคนที่เรารู้จักได้ครับผู้นำพง
ทำไมถึงยังไง ดวงฤดีมันไปกับใครล่ะ
มัน ที่ผมไปเจอมาเหมือนเป็นลุงมั่นพ่อของน้องจำปาครับ แต่ ในใจผมคิดว่าคงไม่ใช่ลุงมั่น ลุงมั่นคงไม่ทำแบบนั้นครับ
เจ้าคิดได้ไงมันอาจจะเป็นลุงมั่นจริงๆก็ได้ เพื่อสมบัติเพื่ออำนาจมันสามารถเปลี่ยนคนได้หมด
อันนี้ก็ ผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเนี่ย
เจ้า ได้สู้ของมันไหมล่ะ
ผม ผมไม่ได้สู้ครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะ ให้มีการ ทะเลาะบาดหมางอะไรกันให้มันเกิดความวุ่นวายผมหลบไปก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เราวาดไม้อย่างไรเจ้าพูดแบบนี้ไม่ได้ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เจ้าพูดเหมือนเจ้ายังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันอยู่ แต่จริงแล้ว เจ้าไม่ได้เป็นอะไรกับพวกมันเป็นแค่ศัตรู
ผมไม่อยากจะ ลงไม้ลงมือกับพวกมันเพราะว่าผมไปคนเดียวเกิดผมไปสู้กับมันเนี่ยมันอาจจะ ไม่ปลอดภัยสำหรับผมนะครับเพราะว่านางดวงฤดีเนี่ยมันก็มีวิชาอาคม
เจ้าไม่มีของดีมันผู้หญิงชายเขาเจ้าหรือแก้วคนเหล็ก เหล็กไหล
แก้วคนเหล็กตอนนี้ก็ นางดวงฤดีเนี่ย มันก็พอมีวิธีต้านได้อยู่ไม่สามารถจัดการมันได้ครับ
ลองไปถามพี่ชายเจ้าดู
ครับ
แฟด
เสียงอะไรครับผู้นำพงษ์ องครักษ์เหรอครับ
อาจจะเป็นไปได้เดินลาดตระเวนแถวรอบๆข้า เจ้ามาคนเดียวด้วย
ใช่ครับครับผม
มาทำอะไรล่ะ
คือ ผมเนี่ย เดินมาหาเห็ดครับเห็ดโคนช่วงนี้เห็ดโคนขึ้นค่อนข้างเยอะแต่ผมไปมาที่ของผมที่ผมเคยเจอมารอบที่แล้วเนี่ย
อืม
มัน มาไม่ทันคนอื่นนะครับคนอื่นมาเจอก็มีการขุดไปละ มาช้าไปหน่อยครับ
มาช้าก็อดสิชายกิจ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าขอบใจที่เจ้ามาบอก
เดี๋ยว
เรื่องที่ข้าฝากเจ้าไปดู
ครับเดี๋ยวผมให้ผู้นำพงดูซ้ำอีกรอบก็ได้นะ
เออได้ มาสิ
โอเคทุกคนก็เดี๋ยว ไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็คงจะขอปิดคลิปแล้วให้ผู้นำพงเนี่ยได้ดูคลิปที่ผมไปถ่ายมาเจอลุงมั่นกับไอ้นางดวงฤดีนะครับทุกคนไปไปพบกันคลิปหน้าครับทุกคน
ถ้าเป็นลุงมั่นจริงๆเราเก็บไว้ไม่ได้ชายกิจเข้าใจไหม
สวัสดีครับทุกคน ครับ ก็ต้องทำตามที่ผู้นำพงบอกนะครับทุกคน โอเคทุกคนไป